สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เกาเฉินเฉินไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ เธอถลาเข้าไปตรงที่หลิงหยุนนั่งอยู่ แต่หลิงหยุนมัวคุยอยู่กับหนิงหลิงยู่ เขาจึงไม่ทันได้ยินสิ่งที่ฉางหลิงพูด นายคิดว่าฉันกลัวที่จะนั่งข้างนายหรือไง ฉันจะนั่งให้ดู เกาเฉินเฉินฝืนใจเดินไปตรงเก้าอี้ว่างที่อยู่ระหว่างฉางหลิงและหลิงหยุนด้วยท่าทางที่ไม่สะทกสะท้านก่อนจะนั่งลงด้วยท่าทางสง่างามเป็นธรรมชาติ แม้ว่าเธอจะยังคงโกรธอยู่แต่เธอก็ไม่ทิ้งภาพลักษณ์ของหญิงสาวชนชั้นสูงที่สง่างามไว้ บริกรส่งเมนูอาหารให้กับเกาเฉินเฉินแต่กลับเป็นฉางหลิงที่ดึงเมนูไปเสียเอง อีกทั้งยังไม่ยอมแบ่งให้คนอื่นๆดูด้วย แล้วฉางหลิงก็รีบสั่งอาหารโดยไม่รีรอ นอกจากอาหาร3อย่างที่สั่งเมื่อครู่แล้วก็เอาตุ๋นคากิซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานเนื้อวัวสไลด์แล้วก็ลิ้นวัวซอสพริกมาด้วยนะ เกาเฉินเฉินรู้สึกอาย ฉางหลิง เธอจะกินหมดหรอ อาหารที่สั่งแต่ละอย่างราคาเป็นร้อยๆหยวนขึ้นไปทั้งนั้น ก่อนที่ฉางหลิงจะทันได้สั่งอาหารจบเกาเฉินเฉินก็ดึงเมนูออกมาจากเธอ เกาเฉินเฉินสั่งมันฝรั่งทอดเพียงหนึ่งจานแล้วจึงวางเมนูลงตรงหน้าหลิงหยุน ฉันยังสั่งไม่เสร็จเลยนะ ฉางหลิงพึมพำอย่างไม่พอใจทำให้เกาเฉินเฉินจ้องเธอด้วยสายตาขุ่นเคือง หลิงหยุนมองเกาเฉินเฉินที่สั่งอาหารเพียงแค่อย่างเดียวด้วยสีหน้าแปลกใจ หลิงหยุนยื่นเมนูอาหารให้หนิงหลิงยู่โดยไม่ได้เปิดดูพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น หลิงยู่ เธออยากกินอะไรล่ะ หนิงหลิงยู่แลบลิ้นให้หลิงหยุนอย่างร่าเริง ก่อนจะสั่งผักกาดผัดกระเทียมกับผัดบรอกโคลี จากนั้นเธอก็ส่งเมนูให้กับไฉฮั่นหลิน เขาเองก็ไม่ต่างจากหลิงหยุนและหนิงหลิงยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขามาทานอาหารที่ภัตตาคารซาหวง เขาเลยไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดี ไฉฮั่นหลินจึงยื่นเมนูส่งต่อให้ถังเมิง ตอนนี้อาหารที่สั่งไปทั้งหมดก็ประมาณ9อย่าง ถังเมิงคิดหนัก เขามองไปที่สาวงามทั้ง3คนแล้วจึงตัดสินใจสั่งซุปรังนกใส่อินทผลัมให้กับพวกเธอ จากนั้นก็วางเมนูลงในมือของฉางตง ถังเมิงเป็นผู้ชายที่คิดอะไรอย่างละเอียดรอบคอบและสนใจกับเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆเสมอ เขาอาศัยการเป็นเจ้ามือของหลิงหยุนในวันนี้สั่งซุปรังนกใส่อินทผลัมให้กับสาวๆ ทำให้สาวๆทั้งสามต่างก็ชื่นชม แม้แต่เกาเฉินเฉินที่มักจะดุดันใส่เขาเสมอยังถึงกับยิ้มให้ ถังเมิงทำแกล้งไม่เห็นสายตาพิฆาตของหลิงหยุนที่จ้องมองมาจากฝั่งตรงข้าม แต่กลับมองไปที่สาวงามทั้งสามแทน เขาแอบภูมิใจอยู่ลึกๆที่ได้เลี้ยงอาหารสองสาวที่สวยที่สุดในโรงเรียนด้วยซุปรังนก โดยที่เขาเองไม่ต้องออกเงินแม้แต่หยวนเดียว ช่างฉลาดจริงๆ มีแต่หน้าโง่เท่านั้นแหละที่จะไม่รีบฉวยโอกาส เมื่อได้รับเมนูไปฉางตงก็ส่งกลับคืนให้กับบริกร เขามองหลิงหยุน จากนั้นก็มองถังเมิงก่อนจะสั่งบริกรว่า เบียร์ครึ่งโหลแล้วก็น้ำผลไม้3แก้ว ฉางตงได้รับอิทธิพลมาจากพ่อของเขาที่ชอบดื่มเบียร์เช่นกัน ร่างกายของเขาสูญเสียเหงื่อไปเยอะมากตอนเล่นบาสเกตบอล และตอนนี้เขาอยากจะดื่มอะไรเย็นๆแก้กระหายอย่างมาก และเบียร์เป็นตัวเลือกที่ดีและตรงใจเขาที่สุด บริกรเดินออกไปจัดการสั่งอาหารระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟทุกคนในศาลากู่จิ้ง ต่างก็ทำราวกับเป็นนักข่าวและพากันรุมสัมภาษณ์หลิงหยุน หลิงหยุน ฉันได้ยินมาว่าเมื่อคืนนายจัดการเพื่อนร่วมห้องของนายซะน่วมเลยใช่ไหม ทั้งเหวยเทียนอันแล้วก็เจี้ยเหมิง ข่าวจริงหรือเปล่า หลิงหยุน เมื่อบ่ายนี้นายวิ่งแบกกระสอบทรายรอบสนามถึง11รอบได้ยังไงกัน นายถึงกับกระอักเลือดแต่ทำไมยังดูท่าทางสบายดีอยู่ หลิงหยุน นายฝึกฝนเรื่องความจำได้ยังไงกัน ทำไมถึงจำอะไรได้มากมายขนาดนั้น นี่นายยังจำเนื้อหาในหนังสือได้อยู่หรือเปล่า ลองท่องให้เราฟังหน่อยสิ หลิงหยุน นี่นายทำร้ายกู่หยุนฟ้าจริงๆเหรอ นายไม่กลัวว่ามันจะส่งคนมาจัดการกับนายหรือยังไง แล้วถ้ามันใช้อิทธิพลทำให้นายถูกไล่ออกนายจะทำยังไง ช้างลิงที่มีคุณลักษณะของความเป็นนักข่าวชั้นเยี่ยมอยู่ในตัวทำหน้าที่เป็นผู้สัมภาษณ์หลักตามมาด้วยถังเมิงและคนอื่นๆ หลิงหยุนยังคงจำประโยคที่เขาท่องขึ้นใจอยู่เสมอได้ อยู่อย่างไม่ต้องเด่นดัง อยู่แบบเงียบๆ แต่ในเวลานี้เขากลับดูเหมือนผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ เขาเลือกตอบเพียงบางคำถามและก็เลือกที่จะตอบอ้อมๆ บางครั้งก็มีสบถออกมาบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดประสงค์ของเขาก็เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถามให้ได้มากที่สุด แม้ว่าเขาจะกำลังโกหกอยู่แต่คำตอบของเขาก็เฮฮาสนุกสนานและนั่นทำให้หนิงหลิงยู่ถึงกับสนุกมากจนหัวเราะไม่หยุด แม้แต่เกาเฉินเฉินที่ไม่ค่อยชอบหลิงหยุนนักก็อดที่จะหัวเราะคิกคักไปด้วยไม่ได้ โชคดีที่วันนี้ภัตตาคารซางหวังมีแขกไม่มากนัก อาหารจานแรกจึงถูกนำมาเสิร์ฟภายในเวลาเพียงไม่นาน และคำถามต่างๆที่ยิงถามหลิงหยุนก็จบลงเพียงเท่านั้น เมื่อพนักงานเสิร์ฟสาวนำเบียร์มาให้ฉางตงบอกกับเธออย่างสุภาพว่าให้ทิ้งที่เปิดขวดไว้ก็พอ และเธอก็ออกไปได้ ฉางตงเป็นผู้ชายร่างสูง เขายืนขึ้นและโน้มไปรินเบียร์ให้กับหลิงหยุน แล้วจึงนั่งลง จากนั้นหลังจากที่ครุ่นคิดอย่างรวดเร็ว ฉางตงก็มองหน้าหลิงหยุนพร้อมกับพูดออกมาจากใจจริง หลิงหยุน จากใจเลยนะ นายเคยเป็นคนขี้ขลาด แม้พวกเราจะสงสารและเห็นใจนาย แต่พวกเราก็ช่วยอะไรไม่ได้มากจริงๆ แต่มาตอนนี้นายได้เปลี่ยนไปแล้ว จากส่วนลึกของหัวใจฉันเลย พวกเรารู้สึกมีความสุขไปกับนายด้วย ฉันขอดื่มให้กับนาย ทุกคนในห้องต่างประทับใจและซาบซึ้งกับคำพูดที่จริงใจของฉางตง พวกเขาต่างยกแก้วขึ้นชนพร้อมกับหันหน้าไปมองหลิงหยุนด้วยสายตาที่ยากจะอธิบาย ในเวลานั้นความเงียบก็เข้าปกคลุมห้องทั้งห้องไว้เสียสนิท รวมถึงหนิงหลิงยู่ที่เมื่อครู่ยังหัวเราะด้วยความสนุกสนาน แต่ตอนนี้ดวงตากลมโตคู่สวยของเธอจับจ้องไปยังพี่ชายกลับมีน้ำตาเอ่ออยู่เต็มไปหมด ริมฝีปากของเธอเข้าหากันแน่นจนเป็นเส้นตรง ในแววตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความหวัง เป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ แม้ว่าเกาเฉินเฉินจะไม่ได้มองไปทางหลิงหยุน แต่มือของเธอที่จับแก้วน้ำผลไม้อยู่นั้นก็ถึงกับสั่นเบาๆอย่างที่ไม่อาจควบคุมได้ สายตาของเธอซอสายไปมาเพราะไม่รู้ว่าควรจะมองไปยังทิศทางไหนดี หลิงหยุนกวาดตามองคนที่อยู่ในห้องช้าๆพร้อมกับยิ้มในที่สุดสายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่ฉางตง ขอบใจ หลิงหยุนยกแก้วของเขาขึ้นและกระดกเบียร์เข้าปากจนหมดแก้ว หลิงหยุนยังคงสงบนิ่งและคุมสติไว้ได้ แต่ทันทีที่เขาดื่มเบียร์แก้วนั้นเข้าไป ความสงบนิ่งและสติของเขาก็แทบจะกระเด็นหายไปหมด นี่มันน้ำอะไรกัน รสชาติถึงได้ย่ำแย่ถึงเพียงนี้ นี่ถ้าไม่มีคนอื่นอยู่ในห้องด้วย เขาก็คงจะถ่มเบียร์ที่กินเข้าไปเมื่อครู่ออกมาจนหมดแน่ หลิงหยุนขมวดคิ้วพร้อมกับกัดฟันแล้วค่อยๆกลืนเบียร์เข้าไปราวกับกำลังดื่มยาพิษ รสชาติของมันขมหน่อยๆ และยังคงทิ้งรสชาติแปลกประหลาดไว้บนลิ้นหลังจากกลืนลงคอไปแล้ว หลิงหยุนทำสีหน้าพิลึกกึกกือ ถังเมิงอดประหลาดใจไม่ได้เขาหัวเราะคิกคักพร้อมกับพูดว่า หลิงหยุน นายไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์มาก่อนเหรอ แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของเขาแต่หลิงหยุนก็ไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด เขาฝืนยิ้มและตอบกลับไปว่า ฉันต้องเคยดื่มอยู่แล้ว แต่รสชาติมันก็จะเฝื่อนๆแบบนี้เสมอ แต่หลิงหยุนก็โกหกได้สำเร็จ ถังเมิงยิ้มตอบ รสชาติเบียร์ก็แบบนี้แหละ ถ้าไม่รสเฝื่อนก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะสิ เดี๋ยวนายก็ชินไปเองแหละ มาดื่มกันต่อ หมดแก้ว หลังจากที่อาหารจานแรกมาเสิร์ฟแล้ว อาหารที่เหลือก็ค่อยๆทยอยมาอย่างรวดเร็ว ช้างหลิงยิ้มแฉ่งให้กับอาหารที่เธอสั่งมา เธอสวาปามอาหารอย่างอร่อยอร่อยโดยไม่สนใจเกาเฉินเฉินที่นั่งอยู่ข้างๆแม้แต่น้อย เกาเฉินเฉินก็กำลังหิวโหยเช่นกัน เธอไม่เคยปล่อยให้ตนเองต้องเป็นเช่นนี้มาก่อน ในเมื่อทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนๆห้องเดียวกับเธอ ยกเว้นถังเมิงและหนิงหลิงยู่ เธอจึงตั้งหน้าตั้งตากินอย่างอร่อยอร่อยโดยไม่ต้องกังวลอะไรเช่นกัน สิ่งเดียวที่ทำให้เธอไม่ค่อยพอใจก็คือหลิงหยุนที่คอยคีบอาหารส่งให้หนิงหลิงยู่อยู่ตลอดเวลา แต่ไม่เคยคีบอะไรให้เธอเลย และนั่นทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดบ้างนิดหน่อย มันจะตายหรือยังไงถ้าคีบอาหารให้ฉัน แต่ต่อให้นายคีบให้ฉัน ฉันก็ไม่อยากได้หรอก ทันทีที่ทุกคนรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย บริกรก็รีบนำซุปรังนกมาเสิร์ฟให้กับสาวๆทันที ช้างหลิงรีบจัดการซดซุปรังนกจนหมดถ้วยโดยไม่รีรอ อ๋อย ฉันอิ่มมากเลย ท้องจะแตกอยู่แล้ว ช้างหลิงหัวเราะคิกคักกับตนเองเมื่อเงยหน้าขึ้นมาช้างหลิงก็พบว่าทุกคนกำลังจ้องมองเธออยู่ เธอจึงรู้สึกขายหน้าเล็กน้อย และรีบยิ้มให้อย่างกระอักกระอ่วนในขณะที่เกาเฉินเฉินนั้น ค่อยๆตักน้ำซุปกินอย่างช้าๆ ทำท่าทางคล้ายหญิงสาวชนชั้นสูง ผู้หญิงเวลาอิ่มก็จะอารมณ์ดี ทันทีที่เกาเฉินเฉินกินเสร็จ เธอก็เหลือบมองหลิงหยุน และกลับรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนน่าเกลียดน่าชังมากนัก โชคดีที่นายดูน่าสนใจมาก แม้ว่าจะเป็นการเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่แต่หลิงหยุนกับถังเมิงต่างก็กินไม่มากนัก เพราะเมื่อตอนบ่ายนี้พวกเขาทั้งคู่ต่างก็กินอาหารบนโต๊ะไปราว 5-6 อย่างแล้ว ทำให้ทั้งคู่ยังคงรู้สึกอิ่มอยู่ ในหัวของหลิงหยุนนั้นกำลังคิดหาวิธีที่จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากเกาเฉินเฉิน เขาไม่เคยเลี้ยงใครโดยที่ไม่ได้อะไรตอบแทนแน่ ในเวลานั้นเอง ช้างหลิงเช็ดปากพร้อมกับลุกขึ้นรับประกาศว่า พวกนายกินกันต่อนะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน หนิงหลิงยู่ลุกขึ้นเช่นกัน เธอยิ้มพร้อมกับพูดว่า ไปด้วยกันสิช้างหลิง หนิงหลิงยู่ไม่ได้ต้องการไปเข้าห้องน้ำแต่เธอต้องการใช้โอกาสนี้พูดคุยกับฉางหลิงเป็นการส่วนตัว ยิ่งไปกว่านั้น ภายใน2 เดือนนี้ฉางหลิงจะต้องมาเป็นติวเตอร์ให้กับพี่ชายของเธอ ถ้าฉางหลิงไม่พอใจ อาหารมื้อนี้ของพี่ชายเธอก็จะเสียเปล่า หลังจากที่หญิงสาวทั้งคู่ออกจากห้องไปแล้ว หลิงหยุนก็รีบหาบทสนทนาใหม่ ในที่นี้มีใครเคยไปกำแพงเมืองจีนแล้วบ้าง ช้างตงและฉายฮั่นหลินได้แต่มองหน้ากัน กำแพงเมืองจีนอยู่ทางภาคเหนือ แต่พวกเขาอยู่เจียงหนาน พวกเขาไม่เคยไปมาก่อนแน่นอน ทั้งเมืองกำลังใช้ไม้จิ้มฟันแคะฟันอยู่ แต่เมื่อเขาได้ยินเขาก็ถึงกับหัวเราะก๊ากออกมา <laughs> กำแพงเมืองจีนงั้นเหรอ ฉันเคยไปที่ป้อมป้าต้าหลิงในหยางทิงมาหลายครั้งแล้ว ทำไม นายอยากไปเหรอ หลิงหยุนเกรงว่าจะไม่มีใครคุยอะไรต่อเขาจึงพยักหน้าพร้อมกับพูดว่า ฉันเคยได้ยินมาว่าที่ป้าต้าหลิงนั้นสวยสง่ามาก ฉันเลยอยากจะไปที่นั่น ถ้างั้นนายก็ไปสิ นายไปรถไฟหรือไม่ก็เครื่องบิน พอนายไปถึงหยางจิงแล้ว นายก็ซื้อตั๋วขึ้นไปที่นั่นได้เลย ทางเมืองตอบเป็นเรื่องเป็นราว หลิงหยุนแกล้งทำเป็นอยากรู้อยากเห็นต่อ เมื่อ2,000 ปีที่แล้วเขาสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงกัน เขานำหินก้อนใหญ่ๆขึ้นไปบนยอดเขาพวกนั้นได้ยังไง แล้วเขานำหินพวกนั้นไปวางซ้อนกันแบบนั้นได้ยังไง ในเมื่อหนิงหลิงยู่ออกไปแล้ว ทางเมืองจึงไม่ต้องระวังตัวอีก หลังจากที่แคะฟันเสร็จเขาก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาตัวหนึ่งพร้อมกับตอบว่า ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ แต่ฉันว่าคนจีนโบราณน่าจะฉลาดกว่าพวกเราว่ะ ริมฝีปากของเกาเฉินเฉินขยับเหมือนต้องการจะพูดอะไร แต่แล้วเธอกลับปิดริมฝีปากที่ได้รูปของเธอเสียสนิท ไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หลิงหยุนกวาดตามองไปทั่วห้อง เขาถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ แกต้องการอะไร เสียงร้องด้วยความโกรธและความรำคาญดังขึ้นอยู่ด้านนอก หลิงหยุนและคนอื่นๆต่างจำได้ว่าเป็นเสียงของฉางหลิง ใบหน้าของพวกเขาต่างก็เครียดขึ้นมาทันที ทางเมืองวิ่งออกไปนอกห้องพร้อมกับตะโกนว่า ชิบหายแล้ว ในเมื่อหญิงในฝันของเขาหนิงหลิงยู่อยู่ข้างนอกด้วย เขาจึงตื่นตระหนกอย่างมาก ถึงแม้ว่าถังเมืองจะเร็วแล้วแต่เกาเฉินเฉินกลับเร็วกว่า เธอลุกจากเก้าอี้และพุ่งตามถังเมืองไปทันที เร็วมาก หลิงหยุนพึมพำพร้อมกับมองไปรอบๆ ลูกในตาดำของเขาหดลงและตาของเขาก็หลีลงเล็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมานั่งคิดเรื่องนั้น เมื่อเขาเห็นทุกคนต่างก็วิ่งออกไปข้างนอกหมดแล้วเขาจึงรีบวิ่งตามออกไป เมื่อหลิงหยุนออกไปถึงด้านนอกเขาก็เห็นถังเมืองและเกาเฉินเฉินยืนอยู่ตรงหน้าหลิงยู่และฉางหลิงแล้ว พวกเขาทั้งหมดกำลังเผชิญหน้าอยู่กับชายหนุ่มอายุราว20 ปี3 คน ดูเหมือนพวกนั้นจะเป็นเด็กมหาลัย ใบหน้าของพวกมันต่างก็แดงด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ อ้าวโหสาวน้อยที่มาใหม่นี่ก็สวยไม่เบาเลย นี่โรงเรียนของเราไม่เห็นมีผู้หญิงสวยๆแบบนี้เลยวะ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ